คนละกลิ่นเลือกไป
อ่ะคนละกินเลือก
ไป
อันนี้ใช่เลย
ไป
ผู้ชายอยู่ในน้ำชอบกินชาอูหลง ใครทายถูกได้20ใครทายผิดเสีย10 บาท ฉีดปุ๊บนี่คือผู้มองนะผู้อย่างนี้เลย
หอมปุ๊บหอม
เอาละค่ะ ถึงเทปที่ 2 ของเรานะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ First Aid Kiss นะคะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ใจกลางทองหล่อเลยนี่ ซึ่งเป็นที่ทำ DIY ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีเทียนด้วย แล้วก็มีแบบอะไรอ่ะ มีเขาเรียกว่าสบู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะคะ นี่ มันจะเป็นน้ำหอม DIY นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเทียนอันเล็กๆ จะเป็นแบบว่าแบบหลายอย่างมากเลยที่แบบสามารถทำ DIY สนุกได้แบบแน่นอน ฮัลโหลทุกคน
มาแล้ว
ทักทายหน่อยชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อก้าวนะคะ
เพื่อน love นะคะแล้วคนนี้ล่ะคะ เทป2แล้วชื่ออะไรคะ
แทนทีมค่ะ เพื่อนสาวค่ะ
ไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะ
ต้องแนะนำแล้ว
ต้องบอกว่าเพื่อนไม่ใช่น้องนะ เพราะว่าเรารุ่นเดียวกัน
เพื่อนสาวค่ะ
24หยกหยก24หยกหยกสวัสดีค่ะ
ต้น
พี
สวัสดีค่ะพี่จ๋าค่ะ
่ จ๋าโอเค พี่จ๋านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือเบนซ์มาเยี่ยมที่ร้าน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะติดตามพี่จ๋ากับทางที่ร้านมาจาก Facebook ต้องบอกว่าอยากทำมากเลยเพราะว่าอย่างใจกลางเมืองอย่างเงี้ย เราก็หาที่ทำพวกแบบว่า DIY น่ารักน่ารักแล้วคือที่เบนซ์มาจริงๆอ่ะเบนซ์อยากทำน้ำหอมกลิ่นที่มันเป็นเฉพาะตัวกลิ่นเฉพาะเรา
นะคะ
ใช่ก็คือวันนี้ก็คืออยากให้พี่จ๋าแนะนำแล้วก็วันนี้เพื่อนมาถึงก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาเลือกอะไรกันบ้างคะวันนี้
อันนี้เดี๋ยวเราเลือกได้เลย แนะนำเป็นถ้าเป็นน้ำหอมก็จะเป็นแบบ body mist น้ำหอมฉีดตัวนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนเอ่ย อ๋อ
จะได้ไป 100 ml
นี่เหมือนน้ำมันนวดอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วอีกตัวก็จะเป็น diffuser ก้านไม้หอมในห้อง
มันเอาเวลาเอา
อ๋
นะคะ
หัวเป็นหัวน้ำหอม
ใช่
อ
นั่งดมอยู่
ตัวนี้สามารถเลือกได้เลย
มันเป็นไอ้เขาเรียกอะไร
แต่ถ้าลูกค้าอันนี้จะเป็นน้ำหอมรูปแบบ
ไอ้
balm
แบบสปา
แต่ถ้าแนะนำจริงๆจะเป็น
Perfume balm
body mist ดีกว่า
อืม
จะได้ใช้มากกว่า
เดี๋ยวทำหน้ากล้อง
perfume balm ก็หมายถึงว่าเราแต้มแล้วก็คือคนมาได้กลิ่นใกล้ๆคอเคลียร์อะไรก็จะได้กลิ่น
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อ่าแล้วอันเนี้ยล่ะคะ
จะเป็น wax melt ค่ะเหมือนเทียนหอมแล้วก็มีเตาอโรมาให้จะเป็นเหมือนแบบในห้องถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็จะเป็นสีเหมือนช็อกโกแลต
อ๋อ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนคืออยากให้มาลองทำ
ใช่
DIY ที่นี่มากเลยนะเป็นกิจกรรมที่สามารถมาทำกับเพื่อนและคนรักและแบบว่าครอบครัวได้ใช่ไหมคะก็คือมานั่งทำแล้วก็จองคิวกับที่ร้านก่อนแล้วก็มาเลือกว่าอยากทำอะไรแล้วคือซึ่งมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากแล้วก็แบบอ
ใช่
c เซสซอรี่มันค่อนข้างที่จะน่ารักและหลากหลายมากๆเลยสามารถทำได้เฉพาะตัวอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ให้เบนทำเป็นตัวไหนอีคะ
อ่ามีเป็น body mist กับ diffuser
Body Mist กลิ่นตัวเอง โอเคทำสองอันนี้
ก้านไม้ในห้อง
นี่
นะคะ
ค่ะ
ในเซตจะมี 10 ml ที่เป็นแผ่นไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เลือกไซส์ 30 ml ค่ะ 1 ขวด
โอเค
ทุกตัวเลยจะเป็น 30 ml นะคะ
เอาอันนี้ฝาดำแล้วกันเนาะเอาอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเลือกของ diffuser เลย
อันนี้เธอไปใช้ด้วยกัน
โอเค
ฉีดปุ๊บละฉีดปุ๊บฉีดปุ๊บนี่คือผู้มองนะผู้อย่างนี้เลย
ไม่กินด้วยกันอะ หอมปุ๊บหอมเลย คอหักเลยใช่ไหม
คอหักเลยวัว
น้ำหอมแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้ไม่มีภู
<laughs> โปรโมทอ่ะน้องไม่มีแฟนค่ะ
โสดอะ
<laughs>
ขำใหญ่เลย
ทักได้ค่ะ เดี๋ยวทิ้งไอจีไว้ให้
เลือกขวดที่
เอาอันนี้คอยาว
ได้ ขอยาวนะคะ
คอยาว
ก็ยาวเลย
นี่คือครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกที่ได้เลือกน้ำหอม
ที่เรามา DIY น้ำหอมด้วยกัน
ค่ะเดี๋ยวให้เลือกน้ำหอมนะคะ เราจะให้ลูกค้ามา mix รวมกันให้เป็นกลิ่นน้ำหอมลูกค้ากลิ่นเดียว ก็คือสามารถ mix ได้สูงสุด3กลิ่น
คนละอัน
จากภายในนี้คือ3กลิ่นผสมกันให้เป็นกลิ่นเดียว
จ้ะเลย ก็คือเป็นน้ำหอมของเราสาม
อ่า
ของ
ใช่
คน
เรานะคะ
ช่วยกันแบบช่วยกันคิด
โอเคงั้นคนละกลิ่นคนละกลิ่นเลือก
อ่ะดม
อ่ะก็กินเลือก
ไป ไป
เดี๋ยว
ดม
ดม
แยกให้นะ
เมาก่อนมัน
เฮ้ยอันนี้มันแบบเย็นมากเลยอ่ะ
อุ๊ยอันนี้ใช่
ทำไมใช่อ่ะเจออันแรกก็ใช่เลยอ่ะ
อันนี้คือฉัน ฉันหยิบมาแล้วใช่เลย
ทำไมจับไม่ใช่แล้วเลย
อันนี้ใช่เลย
ใช่เลยอ่ะอันเนี้ย
อันนี้คือใช่
หูยอันนี้เลยอ่ะ
ไหนขอดมหน่อย
ไม่บอก
มันสามารถรวมมิตรกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่รวมติดได้เลยก็คือกินละหยดแล้วก็ลองดมดูว่าแบบ
ตอนนี้ได้กลิ่นแล้วเราเป็นคนรักเดียวใจเดียว
โอเคไหมถ้าโอเคก็คือแจ้งตัว
อุ้ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่ทำไมหยิบอันแรกแล้วมันใช่
โอเค
แล้วมันรวมกันแล้วมันจะกลิ่นไหนอะ
เลยอ่ะ
ก็คือสามารถหยด
นี่ก็ยัง
ทำไมเราหาคนที่ใช่ง่ายจังเลยอ่ะ
เออเราก็หาคนที่ใช่ง่ายจังเลยทำไมคนที่ใช่เรามีสองคนเนี่ย
เฮ้ยเรามีสามคน
เฮ้ยมีสามคนเดี๋ยวช่วยมองหน้าคนนั้นด้วย
หาเจอได้สองใช่ไหมในชีวิตจริงแต่ในชีวิตจริงอ่ะมันก็ต้องได้คนเดียวป่ะ
อืม เอ้ย
เราหาไม่ได้
เขาไม่
ไม่ได้
อันเนี้ยของเบนได้แล้วสอง
ห้ามบูบี้เพื่อน
หยดกลิ่นแล้วหยดได้เลยค่ะ
คนรักเดียวใจเดียวแล้วกันค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย อันนี้มีสามทำไงดีนะ
เอะไรค่ะอันนี้อะค่ะ
โอเค
ได้ไม่ได้ของ
อันนี้ base เอาเป็นอะไรนะ Source the for him ใช่ไหม ใช่ อันนี้เบส
ของเบนเป็น Face Aqua
ได้ค่ะ กลิ่นหนึ่ง
ทำดีนะ
ติ้ง
เฮ้ยเลิศอ่ะ
อุหลง
อู้หลงค่ะ
แล้วก็
หยดให้เท่ากันนะอย่าลำเอียงนะ
ไม่ลำเอียง ตึ้ง
คนไหนคน แรก
Just for him
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
แล้วก็ Fresh Aqua ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นจังได อันนี้เบ็ดนำแน่เลย
ไป
ผู้ชายอยู่ในน้ำชอบกินชาอูหลง
มันมีที่มา
เอออ๋ออันนี้ก็ผู้ชายนะของเบนก็ผู้ชายลองดม
ไม่ได้
ผู้ชาย
แล้วเนี่ยอันนี้ผู้ชาย
ผู้ชาย
เดี๋ยวผู้ชายสามเลย
เหมือนกัน
เรามีหัวเชื้อ แล้วเราก็ต้องมี base perfume สำหรับในการที่จะทำให้น้ำหอมมันกระจายกลิ่นออกไป base perfume มีกลิ่นไหมลองทายกัน ทายใต้คลิป
อ่าดมฝา
base perfume มีกลิ่นไหมคะ
ไม่ดีด้วย
หนึ่งสองสาม
ไม่มี
ไม่มี
เห็นปะ
ใช่ปะใช่
ไม่งั้นมันจะเพี้ยน
อันนี้จะเป็นดอกไม้สำหรับตัว diffuser มาตกแต่งดอกไม้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
สามารถคีบใจดอกไม้กันก่อนได้เลย
ให้ทายกัน
ไปก่อนเอาสีอะไร
สีม่วง
ว่าเบนจะเลือกสีอะไร เอามา
แทนทีไทยสีม่วงค่ะ
เอามาคนละ20ก่อน
ทายสีนี้
ใครทายถูกใครทายถูกได้20
วางเงินเลย 20
วางเงินมา เอามายืมด้วย
อ่ะ คนละ20
เอามา20
20 20
อันนี้ยืมนะ อ่ะคนละ 20 วาง
20 อ่ะโอเค
ใครทายถูกได้20ใครทายผิดเสีย10 บาท เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ
โอเค
หนูทายสีม่วงค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ โอเคเบนบอกกล้องก่อน อ่ะ
รู้แล้ว
อ่ะเลือก อ่ะแพน
หนึ่งสองจิ้มนะหนึ่งสองสาม มันมีเหรอ
ถูกไหมล่ะทุกคน มีไม่เล่าสีนี้ ใช่เอาสีนี้
อ่ะเอา 20
เอ้ยเสียมาค่ะ
เอาไป
20เออ
เอาคืนกลับมา
ได้แล้ว60
เทลงไปในถ้วยหมดขวดทุกขวดเลยค่ะ
เริ่มจาก Suede ก่อนนะคะ Suede คือกลิ่นที่ กาวเลือก นี่ อันนี้ Suede ตัวที่3คือตัว Aqua Face ของเบนนะคะ หอมมากตัวเนี้ย คือมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นที่บ่งบอกความเป็นเบนมาก เทแล้วนะ ชื่อ3กลิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในแก้วเดียวกันตอนนี้ ไม้ติมคนนะคะ ทุกคน
ค่ะด้านนี้เราจะมาให้ตกแต่งสีน้ำหอมนะคะ จะเป็นผงไมก้านะคะ ก็เหมือนเป็นเกจที่ทำอายแชโดว์อยู่แล้ว ก็คือเราสามารถตกแต่งน้ำหอมของเราได้เลย
วิงวิง
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยนะ
สีนี้
สีม่วงใช่ไหม
ใช
สี่ม่วงมีสีตัดปะเอาชมพู
หรือว่า มันจะเน่าหรือว่ามันจะอะไรไหม
อุ้ย
ไม่เน่าค่ะ มันเหมือนมันอบแห้งมันก็คล้ายๆแบบ
สตาร์ฟไว้ แต่ก็ไม่เน่าเลยทิ้งเป็นปี
ไม่เน่า
ว้
ก็ไม่เน่า
แค่เหมือนแบบตัวน้ำหอม
าว
อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เบนก็เทลงขวดนี้เหรอคะ
สีชมพู
แล้วขวดนี้
Fresh Aqua ของเบนนะคะทุกคน
ทำไมดูเป็น
เทลงไปเลยนะคะ
ค่อยๆนะคะ
ม่วง
ม่วง
ม่วงชมพู
ระวัง
ได้น้ำหอมไปฉีด ฟินเน็ตแหละ
โอเค
ว้า
สวยอ่ะ อันนี้ดูสวยมากเลยอ่ะ
มันฟูตี้สวยอ่ะ
ทุกคน สวยมากเนาะ คือถ้าดูของจริงนี่มันจะมีความเป็น shimmer
มีไหมเหมาะไหมหรือ
ไม่เอาตัด
ทำไมทางนั้นหวานจังเลยอ่ะ
วิ
น้อยอ่ะ
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวจะฝากไปให้เฟอร์รารี่นะคะ เขียนชื่อว่า To Ferrari ไปเลย อ่ะ ใส่กล่องไว้
อ่าได้ ใส่กล่อง
นี่ อันนี้น้ำหอม
สองต้น
เร็วมากทุกคน คือใช้เวลาไม่นานอย่างที่คิด
เดียวใช
เนาะ ประมาณ
่
40 นาทีได้ป่ะคะ น้ำหอมเรา
น้ำหอมของเรานะคะ
ก็คือใครที่อยู่ในเมืองเราอยากมาเล่นสนุกกับเพื่อน ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยเนาะ แบบว่างๆ ก็มา DIY น้ำหอม
อย่างนี้เลยใช่ไหม
นี
เย่้เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ทั้งตัวน้ำหอม Body Mist แล้วก็ได้ทั้งที่ปัก ที่ปรับอากาศกลิ่นห้อง
กลิ่นห้องใช่
Diffuser
Diffuser
ใช่
เรียบร้อยแล้วของเรา 3คนค่ะ
แล้วก็จะได้กิน นี่นะคะทุกคนใครที่มีเพื่อนหรือว่ามีแฟนนะคะอยากมาทำน้ำหอมหรืออยากมาในเวลาว่างหรือวันหยุดอย่างเงี้ยนะคะ
หาเวลาว่างมานั่งเล่นกัน
ใช่ แล้วก็
ครึ่งชั่วโมง เก๋ๆ
ได้ก็คือเนี่ยค่ะน้ำหอมเป็นน้ำหอมแบบกลิ่นของเราอะถ้าเหมือนที่หนูมามีเบนซ์มีเกอร์แล้วก็มีแพนนะคะก็มาทำน้ำหอมของเรากันค่ะ
แทน ใช
ใช่ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ
่
อยู่ตรงเส้นทองหล่อนี้นะคะ
ตรงไหนคะ
ตรงต้นซอยสุขุมวิท55นะคะ อยู่ชั้น2นะคะ ชื่อร้าน
First Aid Kiss
First Aid Kit นะคะมากันเยอะๆอยู่ชั้น
เข้าใน Facebook ก็ได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งข้อความไว้ให้ว่าที่ไหนมายังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ พบกันกับคลิปหน้า แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน
ได้เลย
วันนี้ขอบคุณมากเลย ฝากกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กด Subscribe ให้เบนด้วยนะคะ
กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย